ปีนี้เนี่ยเห็นว่าราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองพัน บาทนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีอีกอีกแมลงชนิดหนึ่งก็คือตั๊กแตน ผมไม่แน่ว่าจะตั๊กแตนอะไรนะครับ อันนั้นกิโลแล้วโหเป็นหมื่นเลยนะครับอ่ะมาดูแมงมันกันก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูท้องถิ่นครับในภาคเหนือ ในช่วงก่อนที่จะเข้าฤดูฝนครับ ซึ่งแมงมันที่บินออกมาจากรูในดินเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะมาผสมพันธุ์ตามฤดูกาล ชาวบ้านในหลายพื้นที่ครับ ก็จะออกมาจับไปกิน รวมถึงนำไปขายเพื่อที่จะสร้างรายได้ อันนี้ก็ดูเหมือนจอมปลวกเหมือนกันนะฮะนะฮะอ่ะทีนี้สำหรับปีนี้นะครับในหลายพื้นที่เนี่ยก็เริ่มมีแมงมันออกมาให้ชาวบ้านได้จับกันบ้างแล้วนะครับ โดยราคาในขณะนี้มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ราคาแมงมันช่วงฤดูฝนนี้เนี่ยนะครับ พุ่งไปที่กิโลกรัมละ สองพัน บาทครับ ในขณะที่บางพื้นที่ในจังหวัดพะเยาครับก็มีรายงานว่า ราคาแมงมันขยับเพิ่มสูงขึ้น ไปแตะที่ขีดละเกือบ สามร้อย บาท หรือตกกิโลกรัมละเกือบ สามพัน บาทนะครับ ส่วนราคาขายตรงจากชาวบ้านที่จับขายกันนั้นเนี่ยก็มีราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป ทุกคนดูทำไมมันถึงต้องมีราคาสูง เพราะว่ากว่าจะจับได้แต่เป็นกิโลเนี่ยมันต้องเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ต้องใช้เนี่ยวิถีชาวบ้านนะครับ ก็ต้องไปใช้เวลาแล้วก็อยู่กับมันแล้วก็ตักมาขายเนี่ยนะครับ ซึ่งในปีนี้หลายพื้นที่ชาวบ้านก็ระบุว่ายังไม่ค่อยพบแมงมันตัวเมียเท่าไหร่นักนะครับ บางแห่งเนี่ยพบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมลงมันตัวผู้ที่มีความอร่อยน้อยกว่าตัวเมียนะครับ โดยในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับมักจะนิยมนำมาทำเป็นเมนูแมงมันคั่วเกลือนะครับ หรือนำไปทำเป็นน้ำพริกแมงมันนะครับ สำหรับแมงมันเนี่ยเป็นแมลงจำพวกมดและก็ปลวกนะครับ พอถึงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยก็จะพากันบินออกมาจับคู่เพื่อผสมพันธุ์นะครับ แต่ก็ถูกชาวบ้านนะฮะก็พากันจับมาทำเป็นอาหารแล้วก็กินรวมถึงนำไปขายเป็นรายได้เสริมนะครับ เพราะว่าแมงมันมีรสชาติอร่อย และที่สำคัญครับราคาแพงมากด้วยทำให้แมงมันนั้นเป็นอาหารเปิบพิสดารอีกเมนูหนึ่งนะครับ ของชาวบ้านล้านนาที่นิยมบริโภคกันมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยชิมสักทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเออมันก็ เนี่ยมันก็จะมีเยอะนะ บางครั้งเราก็ไม่แยกไม่ออกนะแมงเม่าหรือว่าหรือว่าปลวกหรือว่าแมงมันกันแน่นะฮะแต่แมงเม่าบางคนเขาก็เอาเวลามันหน้าฝนใช่ไหมแมงมันแมงเม่ามันจะบินกับไฟ แล้วก็เอาถังน้ำเนี่ยไปรองแล้วมันก็ร่วงอย่างนั้นแล้วก็เอาไปคั่วกินก็มีนะครับ